สวัสดีครับพวกเรา
มาเนี่ยผมเก้านะครับ
ผมวินครับ
ผมริวครับ
วันนี้สามหนุ่มมาทำอะไรครับ
ก็วันนี้นะครับเราก็มีมาโชว์ครับที่เวที Idol Exchange ครับครบรอบ ห้าสิบ ครั้ง
ใช่แล้วครับก็มาเดินพรมม่วงแน่นอนแล้วก็มาโชว์ใช่ใช่ครับ
วันนี้มีอะไรมามาฝากแฟนคลับบ้าง
วันนี้เนี่ยก็ถือว่าเราก็นำเพลงนะฮะของเรามาทั้ง สองเพลงเลยนะฮะเพลงที่เพิ่งปล่อยมากับเพลงเดบิวต์ของเราด้วยอ่า
ถูกต้อง
อ่างั้นอ้อนแฟนคลับหน่อยว่าวันนี้เราจะได้มาเจอแฟนคลับแล้วอ้อนแฟนคลับนิดนึงอ้อนแม่ๆนิดนึง
ครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่กำลังจะมาหาพวกเราก็เป็นกำลังใจที่ดีมากๆให้พวกเราเลยครับผมขอบคุณมากๆครับ
ยังไงก็ขอฝาก MANIAC ด้วยนะครับ
อัปเดตผลงานแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามแต่ละคนหน่อยครับ
ก็ตอนนี้นะครับเพิ่งปล่อยเพลงใหม่มาสดๆร้อนๆเลยเนาะซิงเกิลใหม่ก็คือชื่อเพลงว่าอยู่อย่างนี้ดีกว่าไหมนะครับทุกคนสามารถไป search แล้วก็ไปฟังกันได้ใน YouTube นะครับก็ถ้าใครอยากดูผลงานเพิ่มเติมของพวกเรานะครับสามารถรับชมได้ที่ Safe Studio Official นะครับหรือว่า maniac underscore sn หนึ่ง นะครับทุกคน
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ